ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ เงินหมื่นเฟสสามที่จะแจกให้กลุ่มวัยรุ่น สิบหกถึงยี่สิบ ปี ตามไทม์ไลน์บอกว่าน่าจะได้ประมาณช่วงปลายไตรมาสสอง บางคนก็เรียกว่านี่คือเงินหมื่นเฟสสาม บางคนก็เรียกว่าเป็นเงินดิจิตอลเฟสหนึ่ง เพราะว่าจะจ่ายเป็นแบบดิจิตอลแล้ว ต้องจ่ายให้กับกลุ่มคนที่มีความตื่นรู้ตื่นตัวทางเทคโนโลยี ก็นำร่องก่อน ประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านคน ใช้เงินประมาณ สองจุดเจ็ด หมื่นล้านบาท แต่มีคำถามครับ หลังจากที่มีการชี้แจงก่อนหน้านี้ไปแล้วนะว่า อ้าว ตอนแรกไหนบอกว่าจ่ายค่าเทอมได้ ซื้อโทรศัพท์ได้ แล้วก็มีการอธิบายว่า อ่ะ ไม่ได้นะ อาจจะพูดเร็วไปหน่อย แต่คนก็ยังไม่หมดคำถามครับ ยังสงสัย ทำไมจ่ายค่าเทอมไม่ได้ แล้วถึงบอกว่าซื้อแอลกอฮอล์ ซื้อบุหรี่ได้ล่ะ ทำไมอ่ะ คุณพิชัยชุนหาวชิระครับ รองนายกรัฐมนตรี แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ตอบคำถามเรื่องนี้ แถลงล่าสุดเนี่ยนะฮะ อย่าเพิ่งมองว่าเก่านะ เรื่องที่รวบรวมมาเล่าให้ เพราะมีความเห็นคนอื่นๆอีกด้วยนะฮะ ดูให้จบ และคิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกกันหน่อย คุณพิชัยบอกว่า ที่มีคำถามว่า เอ๊ะ ทำไมเงินหมื่นรอบนี้ไม่สามารถเอาไปจ่ายค่าเทอมได้ แต่ไปซื้อเหล้าบุหรี่ได้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่าความตั้งใจรัฐบาลไม่ได้ต้องการเจาะจงให้เอาเงินไปซื้อเหล้าบุหรี่ได้โดยตรง ไปซื้อเหล้าจากร้านที่เขาขายเหล้าโดยโดยตรงเนี่ยไม่ได้ หากจะมีการกำหนดประเภทสินค้าต้องห้ามเป็น negative list เนี่ยอาจจะไม่สะดวกกับประชาชนในการใช้จ่าย รัฐบาลก็เลยกำหนดเป็นประเภทร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการแทนครับ บางร้านค้าขายสินค้าอุปโภคบริโภค เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อาจจะมีมุมเล็กๆขายเหล้าบุหรี่ด้วย ถ้าหากเราไปห้ามไม่ให้เข้าร้านประเภทนี้เลย อาจจะเหนื่อย อาจจะเหนื่อย เลยมากำหนดเป็นขนาดร้านค้าแทนครับ ซึ่งร้านที่ขายสินค้าเหล่านี้โดยเฉพาะเราก็ไม่ได้ให้เข้า ก็คือไม่ให้เข้าร่วมโครงการนะนะ สุดท้ายหากบังเอิญว่าร้านนั้น เช่นร้านขายของชำมีมุมขายบุหรี่เล็กๆอยู่ในร้าน แต่ไม่ได้ขายบุหรี่แบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยใหญ่โตเนี่ย แบบเนี้ยก็โอเค ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ผมเสริมให้ สมมติผมเปิดร้าน ร้านแรก คิงกิมเฮงขายทอง รูปพรรณทองแท่ง อันเนี้ยไม่สามารถร่วมโครงการได้อยู่แล้ว ลูกค้าก็ไม่สามารถที่จะเอาเงินหมื่นมาซื้อทองที่ร้านได้อยู่แล้วนะฮะ ไม่เป็นไปตามเงื่อนไข แต่ถ้าหากว่าคิงเปิดร้านชื่อว่าคิงพาณิชย์ขายของโชห่วย มีของทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบเลย ข้าวของใช้ในบ้านในครัว อุปกรณ์สำนักงาน เครื่องดื่ม อ่ะมีอาหารขายด้วยเอา ลูกค้าเข้ามาบอกว่าอยากได้น้ำองุ่นหมักบ่มสักขวดหนึ่งอย่างเงี้ย หรืออยากได้สักมวลหนึ่งแบ่งขายไหม แล้วบังเอิญว่าผมมีแบบแบ่งขาย เพราะเป็นหนึ่งในของที่เอามาขายในร้าน แต่ไม่ได้ขายแบบยิ่งใหญ่ เป็นลัง เป็นแผง เปิดร้านขายสินค้าตัวนี้โดยเฉพาะ อย่างเงี้ย ซื้อได้ ผมก็ขายได้ เพราะผมขายของโชห่วยนี่ ขายทุกอย่างเลยในร้านอ่ะ อันนี้เสริมตัวอย่างให้นะฮะ ส่วนกรณีที่ไม่สามารถเอาเงินรอบนี้ไปจ่ายค่าเทอมได้โดยตรงเนี่ย คุณพิชัยบอกว่า เงินในรอบนี้เฟสนี้ก็เหมือนกับรัฐบาลเนี่ยให้เงินผู้ปกครองไปจ่ายค่าเทอมทางอ้อมฮะ หากผู้ปกครองบริหารการใช้เงินในรอบนี้ได้โดยนำไปใช้จ่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น ก็จะเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ สุดท้ายก็จะทำให้มีเงินไปจ่ายค่าเทอมได้มากขึ้น ก็ถือว่าเป็นเงินก้อนเดียวกัน ยกตัวอย่าง ผมจำเป็นต้องซื้อของใช้เข้าบ้าน แต่ว่ามีเงินส่วนนี้มาช่วย อ่า ก็เอาเงินเนี้ย หนึ่งหมื่น เนี่ยไปจ่าย จับจ่ายใช้สอยซื้อของเข้าบ้านแทน แล้วก็เงินเหลือก็เอาไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกให้หลานแทนนะฮะ ก็เหมือนเป็นเงินก้อนเดียวกัน อันนี้ยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะ แล้วก็บอกด้วยว่าระยะยาวเนี่ยรัฐบาลอยู่ระหว่างเร่งพัฒนาระบบในแอปทางรัฐ ให้เชื่อมต่อข้อมูล จะได้รู้ได้ว่าสินค้าที่ประชาชนซื้อเนี่ยเป็นสินค้าประเภทไหน ก็จะทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น วันนี้ต้องยอมรับว่าระบบดังกล่าวยังไม่ครอบคลุม ต้องค่อยๆพัฒนาระบบกันต่อไป คำอธิบายจากคุณวิชัยชุนหาวชิระครับ ทีนี้ผมลองเข้าไปที่เว็บไซต์ Digital Wallet เว็บไซต์นี้นะครับของภาครัฐ ก็มีรายละเอียดที่ระบุหัวข้อไว้ว่าเงื่อนไขของสินค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ เนี่ยตามหัวข้อเลยนะ แล้วก็จะมีรายละเอียดฮะ สินค้าทุกประเภทเข้าร่วมโครงการได้ยกเว้นสินค้า negative list อ้าว ก็ไหนตอนที่คุณวิชัยชี้แจงแถลงบอกว่าถ้ากำหนดประเภทสินค้าต้องห้ามหรือ negative list เนี่ยอาจจะไม่สะดวกกับประชาชนในการใช้จ่ายเลยต้องกำหนดเป็นประเภทร้านค้าที่จะร่วมโครงการแทน แต่ในเว็บไซต์เนี่ยบอกเลยนะครับ ยกเว้นสินค้า negative list ได้แก่สลากกินแบ่งรัฐบาล เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผลิตภัณฑ์ยาสูบกัญชากระท่อม พืชกระท่อม ผลิตภัณฑ์จากกัญชาและกระท่อม บัตรกำนัล บัตรเงินสด ทองคำเพชรพลอยอัญมณี น้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติ เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และเครื่องมือสื่อสาร การปรับปรุงสินค้า negative list นั้นให้เป็นไปตามที่กระทรวงพาณิชย์พิจารณากำหนด และอีกหนึ่งหัวข้อครับ ก็คือการใช้จ่ายตามโครงการไม่รวมถึงธุรกิจบริการ อ่ะ หัวข้อนี้ ค่าเทอมคนอาจจะมองว่าเออ อันนี้เป็นค่าบริการหรือเปล่า ก็เลยไม่นับรวม มันก็เลยทำให้ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับบางคนนะ ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่าจะมีคำอธิบายเพิ่มเติมอีกหรือไม่ ด้านคุณไหมสิริกัญญาตันสกุลครับ สสบัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรคประชาชนบอกว่า การจะจ่ายเงินหมื่นในเฟสเนี้ยกับกลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีเนี่ยมองว่าการเลือกกลุ่มคนในรอบนี้แปลก ทำไมต้องเป็นอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ด้วยล่ะ Digital Wallet คนที่ใช้งานไม่มีความซับซ้อน เพราะใครก็ตามที่ใช้พร้อมเพย์ได้ก็ใช้งานได้อยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่ต้องใช้คนที่ตื่นรู้ทางเทคโนโลยีเท่านั้น เลยมองว่าประเด็นน่าจะอยู่ที่งบประมาณหรือเปล่าว่าอาจจะไม่เพียงพอสำหรับงบปี หกแปด เลยต้องขยายไปถึงงบปี หกเก้า แล้วก็บอกด้วยนะครับ คนที่บอกว่าสรุปแล้วจะเป็นการซื้อเสียงล่วงหน้าสำหรับ New Voter หรือไม่ คุณไหมมองว่าถ้าเป็นจริงมันจะเป็นเรื่องที่รับไม่ได้เลยนะ ที่เอาเงินภาษีประชาชนมาทำแบบนี้ และก็คิดว่าถ้าหากทำจริงก็คงไม่ได้ผลหรอก ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรุ่นใหม่เนี่ยเขามีวิจารณญาณมากพอ ไม่สามารถถูกซื้อได้ด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาท ดังนั้นเชื่อว่ารัฐบาลไม่มีทางคิดแบบนั้นหรอก คุณไหมยังประเมินต่อด้วยนะครับว่าในรอบที่ผ่านๆมาเนี่ยเอาจริงๆการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบนี้แทบไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในเฟสต่อไปก็คงจะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ฮะ ก็คือไม่มีอะไรกระดิกไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ในทางเศรษฐกิจนะ มุมมองของคุณไหมสิริกัญญาครับ คำถามคือว่าแล้วเราจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ยังไงบ้างล่ะ ถ้าย้อนกลับไปดูข้อมูลช่วงปลายเดือนตุลาคมปี หกเจ็ด นะครับ กกร.ในตอนนั้นไปยื่นสมุดปกขาวให้กับนายกแพทองธารแล้วก็รัฐมนตรีคุณพิชัย คุณสนั่นอังอุบลกุลครับ ประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย เสนอหนึ่งในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก็คือ โครงการลักษณะคูณสองฮะ รัฐสนับสนุนงบประมาณครึ่งหนึ่ง ช่วยเพิ่มกำลังซื้อให้เกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจ แล้ววันก่อนผมมีโอกาสได้พูดคุยกับอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัย อธิบายขยายความคำว่าโครงการคูณสองเป็นยังไง ลองฟังฮะ รองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยครับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็อธิบายมาตรการคูณสอง เอาจริงๆมันก็คล้ายๆคนละครึ่งนั่นแหละครับ ก็คือรัฐจ่ายให้ครึ่งหนึ่ง ประชาชนจ่ายเองอีกครึ่งหนึ่ง และสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ คนคุ้นเคยแล้ว เรามีฐานข้อมูลแล้ว สามารถใช้ได้ทุกหย่อมย่า และระบบดังกล่าวทำให้คนไทยตื่นตัวกับการเป็นสังคมไร้เงินสดหรือว่า cashless นั่นเองนะฮะ ซึ่งไม่ใช่เงินอิเล็กทรอนิกส์นะ คนอยากใช้ เราไม่ต้องจ่ายเต็มไง เราจ่ายครึ่งหนึ่ง รัฐช่วยอีกครึ่งหนึ่ง ดังนั้นถ้าหากมาดูตัวเลขเศรษฐกิจฮะ สมมุติลงเงินรัฐลง สามหมื่น ล้าน คนก็ต้องจ่ายอีกครึ่งหนึ่งอ่ะก็บวกมาอีก สามหมื่น ล้าน ก็จะเป็น หกหมื่น ล้านละ หกหมื่น ล้านที่เกิดขึ้น หากนำไปใช้ต่อหมุนต่อในเศรษฐกิจในระบบเนี่ย มันก็จะกลายเป็นทบทวีคูณ อาจจะเป็นแสนสองหมื่นล้านก็ได้ ดังนั้นอาจารย์ก็เลยประเมินว่า ถ้าหากว่าใช้เงิน สามหมื่น ล้าน แจกเปล่า มันอาจจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้เล็กน้อยมากๆ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แต่ถ้าหากว่าใช้แบบนี้มีโอกาสที่อาจจะไปได้ถึง ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เป็น multiplier มันเป็นการทบทวีคูณขึ้นไป มีมุมมองจากบุคคลในแวดวงของตลาดทุนครับ คุณกวีชูกิจเกษมประธานเจ้าหน้าที่สายการบริหารพอร์ตการลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์พาย โพสต์เอาไว้แบบนี้ฮะ ผมขอร้องรัฐบาลหยุดแจกเงินสร้างภาระหนี้สินให้กับประเทศเถอะครับ ได้ไม่คุ้มเสีย นำเงินมาพัฒนาปรับโครงสร้างการศึกษาของประเทศดีกว่าครับ และลงชื่อกวีชูกิจเกษมครับ ดูมาถึงตรงนี้แล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ หรือมีข้อเสนอแนะยังไงเพื่อจะได้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสังคมและประเทศชาติ ลองแชร์กันหน่อยสิฮะ ดูจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ